ถ้ามีดวงก็มาขึ้นนี่ล่ะแต่ว่าข้อยก็เคลียร์คือเก่าล่ะไปช้าไปเร็วข้อยก็เคลียร์ทุกบ้านคือเก่าล่ะข้อยบ่ปล่อยถิ้มก็เคลียร์เขาทุกบ้านก็แล้วกันข้อยไปลงไลฟ์เนี่ยข้อยก็แล่นเคลียร์ตั่วแล่นวักๆๆๆแล้วข้อยบ่ต้องห่วงเลยข้อยนี่แล่นดีบักใหญ่สร้างเอ้ยของเจ้าข้อยบ่ทันเข้าไปอยู่เพราะว่าข้อยไปซื้อกับข้าวเนาะมื้อนี้มันแดดอันนี้ครึ่งทางครับโอ้เออๆครึ่งทางก็คืออยู่ดอกครึ่งทางก็คืออยู่คืออยู่โอ้ยได้ไวกว่าข้อยตั่วของข้อยยังบ่ทันฮอดอยู่เจ้าคือฮอดไวแท้ครึ่งทางแหมป๊าดยอมรับเลยอยากนำเด้ยายดวงเก็บชั่วโมงเนาะจ้าว่าซั้นว่าแม่นเออเก็บชั่วโมงแหล้วยากนำชั่วโมงนี่ล่ะคันบ่เฮ็ดก็ย้านงูกินหางเนาะอืมคันบ่เฮ็ดก็ย้านงูกินหางน้ำตาลข้อยคือบ่เห็นเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยตาตาปี๊บข้อยคันบ่เฮ็ดก็ย้านงูกินหางเนาะคนรักแมวสวัสดีค่ะคนรักแมวมื้อนี้มาแกงมัสมั่นมัสมั่นก็สีจั่งใดบุสีบ่คือหมู่แกงมัสมั่นก็ได้ใส่น้ำตาลกรวดเด้อพี่น้องนี่อืมใส่ไปเลยกรวดหนึ่งบ่หวานดอกใส่เป็นก้อนไปเลยน้ำตาลขอบคุณค่ะคนรักแมวเอ่อยายดยายดวงก็ว่าสวัสดีค่ะคนรักแมวว่าซั่นว่า ยายจ้อยก็สิใส่ผงปรุงรสเนาะพี่น้องสูตรดัดแปลงเด้อพี่น้องเด้อมัสมั่นมัสมั่นสูตรดัดแปลงเด้อใส่ใบกะวานใส่หอมหัวใหญ่ใส่ถั่วลิสงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะยายจ้อยก็สิตุ๋นไปเรื่อยๆล่ะให้เพิ่นเนื้อเพิ่นเปื่อยซะก่อนเพิ่นยายจ้อยจั่งสิเอามันฝรั่งใส่อืมให้เพิ่นละลายก่อนบ่ทันได้ชิมดอกเดี๋ยวนี้น้ำตาลบ่ทันละลายอยู่ช่างเสวตว่าได้สองต่อเลยครับทำกับข้าวด้วยได้สิ <laughs> โอ๊ยให้ข้อยได้แหน่เถาะฮึ ช่างเอ้ย ข้อยก็หัวก็เฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะ บ่เฮ็ดก็เอาเวลาใดไลฟ์มันก็สิเทิงเฮ็ดกับข้าวเทิงสิไปไลฟ์มันก็บ่คือแล้วแม่นบวกใส่กันเลยนะข้อยคิดว่าแหมช่าง เออ ข้อยก็บวกใส่กันเลยแหล้ว อันนี้ก็สิตุ๋นเด้อพี่น้องเด้อ ตุ๋น น้ำมันก็สิบ่ออกเป็นคำๆดอกพี่น้อง เพราะว่ายายจ่อยเอาอั่นพริกแกงแดงกับพริกแกงกะหรี่ อั่นผงอันนั้นมาใส่เนาะ แกงเคอรี่มาใส่ อือ แต่ว่าก็สิดัดแปลงเอาล่ะ อืม เพราะว่ามันอยู่เมืองนี้มันหาของแท้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ โอ๊ยแซ่บแล้ว โอ๊ยอร่อยแล้ว อืม ขาดน้ำบักขามนิดหน่อย ช่างว่าแท้ <laughs> ช่างเสยว่า จั่งแม่นเนาะว่าซั้นว่า ฮ้ายว่าบ่ช่างแหล้วบ่แม่นจั่งใดเนาะ บ่แม่นจั่งใดแม่นคักคักแหล้ว ข้อยเล่นสูตรนี้เดะช่างเดี๋ยวนี้ช่าง ข้อยเล่นสูตรนี้เดี๋ยวเนี้ย แต่กี้ข้อยไลฟ์เงียบเนาะ บ่เป็นตาคือแหมช่าง บัดนี้ข้อยเล่นสูตรเงียบเดะบัดนี้ แต่กี้ข้อยเล่นสูตรเงียบบ่คือ บัดนี้ข้อยเล่นสูตรเฮ็ดกับข้าว ยายดวงก็ให้สติกเกอร์หัวใจกอดๆมาเนาะค่ะเนาะ อืม เล่นเงียบบ่เอาแล้วเล่นเงียบอะ บ่คือ ข้อยเล่นเงียบอยู่สองมื้อบ่คือแหมช่าง บ่ผ่านบ่ผ่านบ่สู้สูตรนี้ เออ บนสูตรนี้ดีกว่า เอาเอาจัดไปครับ คือคือว่าซั้นว่า ฮ้วยคือแหล้วเนาะบ่คือข้อยสิเฮ็ดเด้อ บ่คือจั่งใด ว่ามันคือคักล่ะบัดเนี้ย อือ คันบ่มีข้อยก็ลงอีก <laughs> ข้อยข้อยรู้แหน่นิดหน่อยแล้วเทคนิคอะ เออใส่น้ำตาลทรายจักหน่อยพี่น้อง น้ำตาลอันนั้นมันบ่หวานเนาะ อืม ข้อยรู้สูตรแล้วเดะเดี๋ยวนี้ช่าง เออข้อยบ่เล่นบักแซ่ค้างคืนคือของเจ้าดอก เน็ตข้อยบ่ฮอดปานนั้น เน็ตข้อยมันดับคันฮอดสองชั่วโมงน่ะ